สวัสดีค่ะ 4 นาทีประจำวันนี้นะคะ วันนี้เราจะเสนอเมนูอะไรคะ
นี่ครับ โกโก้โอรีโอปั่นนะครับวันนี้
วันนี้เป็นเมนูโกโก้โอรีโอปั่นนะคะ เริ่มเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่เป็นน้ำร้อน
น้ำร้อน 75 ml นะครับ
น้ำร้อน 75 ml ค่ะ
แล้วก็ใส่โกโก้
ตามด้วยโกโก้นะคะ โกโก้ใส่เยอะไหมคะ
นะครับประมาณนี้
ประมาณนี้
3 ช้อนนะครับ
3 ช้อน
สำหรับเมนูปั่นก็จะใส่ โกโก้เยอะหน่อยนะครับเพื่อความเข้มข้น
ตามด้วยอะไรเอ่ย
ตามด้วยคอฟฟี่เมทครับ2ช้อนพูน
คอฟฟี่เมท 2 ช้อนนะคะ พูน
น้ำตาล2ช้อนนะครับ
น้ำตาล 2 ช้อน
แล้วก็ นมสด
นมสดวันนี้เราใช้เป็นนมสด
2
ฟาคอน
นะครับ
เอ็กต้านะคะ
สูตรนี้นะครับ
โอเค
ใส่อยู่ที่ 45 ml
45 ml ค่ะ
แล้วก็นมข้นหวานนะครับ
ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ
ใส่ 45 ml
โอเค 45 ml ค่ะ แล้วเราก็ทำการปั่นก่อนเนาะ ให้มันผสมให้เข้ากันก่อน
ใช่ครับ
ปั่นให้เข้ากันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรามาตักน้ำแข็งใส่ อันนี้จะเป็นแก้วไซส์ 22 ออนซ์นะครับเราจะใช้น้ำแข็งอยู่ที่ประมาณแก้วครึ่ง
โอเค แก้ว ครึ่งนะคะ
เราก็ทำการปั่นได้เลยครับ
พอปั่นละเอียดแล้วเราก็ ใส่โอรีโอเนาะ ใส่โอรีโอเข้าไป
นี่นะครับ
โอรีโอใส่เท่าไหร่คะ
โอริโอก็จะใส่2ชิ้น2ชิ้นครึ่ง
โอเค
อีกครึ่งชิ้นเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากัน
ค่ะ อันนี้เราจะไม่ได้ปั่นละเอียดมากนะคะ
ปั่นพอหยาบๆนะครับ
โอเค
เราจะได้ทานเนื้อไปด้วย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่นะครับ เราก็จะมาแต่งหน้ากัน
นี่ก็มาแต่งหน้าเพิ่มความสวยงามนะคะ
ครับ เราจะปิดท้ายด้วยนี่ครับเม็ดช็อกโกแลต
โรยเม็ดช็อกโกแลตเพิ่มความ กรุบกรอบ โอเค โอรีโอเข้มๆ โกโก้เข้มๆเลย
นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู
โกโก้โอรีโอปั่นแสนอร่อย
<laughs> โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ